ครับหน้าฝนแล้วครับฝนตกครับร้านค้า ของมือสองก็ต้องเปียกแต่ก็ไม่เสียหายครับมีของสามารถ โดนฝนได้เครื่องมือช่างเครื่องครัวสแตนเลสนะฮะเครื่องจักรถังน้ำมันไม่เป็นไรนะฮะเฟอร์นิเจอร์มีนะฮะรถโฟล์คลิฟต์มีอุปกรณ์ก่อสร้างทุกชนิดสว่านหินเจีย ตัวเจาะกระแทกสแตนเลสเครื่องครัวปั๊มลมต่างๆโทรหาผมได้เลย ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับที่นี่รามอินทราเจ็ดสิบเอ็ดครับวันนี้ฝนตกครับ แยกสองกรุงเทพมหานครฝนตกครับ นั่งอยู่ที่ร้านเลย ลง YouTube หน่อยดีกว่านะครับฝาก เอฟ ซี แฟน Facebook YouTube ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยครับนะครับ ติดต่อติดตามผมได้ซื้อเครื่องจักรเครื่องมือช่างอุปกรณ์ก่อสร้างทุกชนิด ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง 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 ครับชัดเจนเรื่องซื้อขายครับ วันนี้ฝนตกครับ เราเลยมานั่งอยู่ในกระท่อมอาสมของของเบ้งครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง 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 ครับชัดเจนครับเรื่องซื้อขายเครื่องมือช่างอุปกรณ์ก่อสร้างทุกชนิดครับ ติดต่อติดตามผมได้ทาง YouTube ทาง Facebook ทางเพจครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง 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 ครับที่นี่รามอินทราเจ็ดสิบเจ็ดครับ น้องหมวยกับน้องเพชรเขาปิดคลุมของร้านก่อนแล้วครับอ่าฟุกอยู่ที่ร้านอ่ะฝนตกแล้วครับวันนี้ งานถมดินก็ทำไม่ได้ครับอ่า ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง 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 ครับชัดเจนครับ ปีนี้ฝนตกเร็วครับเดือนสี่เดือนห้าวันที่สามครับตกหนักเลยครับ รายงานสดๆจากรามอินทราเจ็ดสิบเจ็ดแยกสองกรุงเทพมหานครปฏิวัติรามอินทราครับติดต่อติดตามผมได้ครับศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง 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 ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ